เส้นด้ายสอดอstyleนะคะออกมาชี้แจงค่ะกรณีที่เธอเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางนะคะบุกตรวจค้นบริษัทค่ะซึ่งก็ออกมายืนยันว่ามีการให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมีการเสียค่าปรับในส่วนที่ตัวเองเนี่ยผิดพลาดพร้อมกับยืนยันด้วยนะคะว่าตัวเองเนี่ยรวยแบบตรงๆไม่ได้รวยจากการทำผิดกฎหมายค่ะจากกรณีข่าวที่มีตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า CIB ค่ะบุกตรวจค้นบริษัทของยูทูบเบอร์ชื่อดังไม่ส่งงบดุลบริษัทต้องสงสัยตกแต่งบัญชีรายได้ล่าสุดค่ะเส้นด้ายสอดอstyleหรือว่านางสาวพิมรดาดงกันจ่านะคะเจ้าของเพจสอดอstyleก็ออกมาชี้แจงผ่าน Facebook ส่วนตัวค่ะโดยระบุว่าโอ้โหหัวจะปวดเพิ่งเห็นข่าวตัวเองค้นบริษัทสอดอstyleจริงๆตำรวจมาตั้งแต่วันที่ 23 พฤษภาคมแล้วครั้งนั้นไม่มีนักข่าวแล้วก็ตัวเองเนี่ยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอย่างดีให้ดูหมดทุกอย่างเอกสารต่างๆก็ยื่นไปหมดเลยทุกอย่างเนี่ยก็จบลงด้วยดีตำรวจท่านก็ทำตามหน้าที่ของตัวเองค่ะ โดยเธอระบุอีกว่าจริงๆแล้วกรมพัฒนาเนี่ยได้มีการร้องเรียนการใช้ชีวิตที่ไม่สอดคล้องกับงบบริษัทจึงเรียนให้การให้ทราบว่าธุรกิจแบบเราเนี่ยเป็นธุรกิจแบบใหม่ที่เพิ่งมีมาไม่กี่ปีนี้เองท่านอาจจะตามไม่ทันบางคอนเทนต์ที่ทำมันก็คืองานบางส่วนบางช่วงบางตอนมันก็คืองานและทางเราก็มีการชี้แจงไปเรียบร้อยแล้วอาจจะเห็นจากข่าวที่โด่งดังเธอยืนยันว่าฉันเล่นการพนันเสียหายหลายสิบล้านค่ะมันก็น่าตรวจสอบอยู่หรอกว่าเอาเงินมาจากที่ไหนมาเล่นแต่ตัวของฉันเนี่ยเป็นคนรวยแบบตรงๆรวยแบบซื่อๆรวยแบบไม่ปลอมรวยแบบทำงานแทบตายตอนทำงานหนักยังไม่มีใครเห็นก็มีการเปิดเผยทุกๆเรื่องให้แฟนคลับรู้แล้วก็เห็นทราบแล้วก็เตือนกันเป็นอุทาหรณ์ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้ก็เลยถูกสงสัยซะเลยว่าตัวเองเนี่ยรับฟอกเงินทำธุรกิจสีเทาเอี่ยวเว็บพนันทำผิดกฎหมายค่ะจนสุดท้ายนะคะเมื่อวานค่ะก็ได้มีการเข้าไปชำระนะคะค่าปรับในส่วนที่มีการผิดพลาดทั้งหมดแล้วบางข้อหาเนี่ยยังเป็นการปรับครั้งแรกในประเทศไทยเลยซึ่งที่ผ่านมานะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังบอกเองว่าไม่เคยมีเคสแบบนี้ซึ่งเคสนี้เป็นเคสแรกแล้ววันนี้ก็ได้มีการพูดคุยกับทางทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจของ CIB แล้วว่าทางตำรวจเนี่ยไม่ได้รายงานตามที่ข่าวพาดหัวออกไปเลยดังนั้นเนี่ยก็อยากจะให้พี่ๆสื่อมวลชนทั้งหลายเขียนข่าวเนี่ยอย่าให้เกิดความเสียหายหรือให้คนมาคอมเมนต์ให้เกิดความเกลียดชังกับเธอเลยหวังว่าหน่วยงานนะคะจะตรวจสอบทุกคนทุกธุรกิจที่เห็นต้องสงสัยอย่างทั่วถึงให้สังคมของเราเนี่ยเป็นไปในทางที่ถูกต้องนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ